กลัวงั้นเหรอ นี่ก็แค่แดนแห่งความฝันเท่านั้น ชีวิตก็คือเขาวงกต ความทรงจำจะเป็นสหายเพียงหนึ่งเดียว ผู้คนเชื่อว่าตนนั้นกำลังเผชิญหน้ากับปัจจุบันและอนาคต แต่กลับไม่มีผู้ใดตระหนักว่าเรากำลังจมลงสู่อดีต ทว่าความทรงจำนั้นต่างออกไป ทำให้เราเลือกสรรโชคชะตาได้หลายรูปแบบ เส้นทางเบื้องหน้าได้ปรากฏแล้ว เอาล่ะ ลืมตาและเผชิญกับความกลัวซะสิ ไม่อย่างนั้นเธอคงไม่อาจจะมีวันพบคำตอบ ระวังจะตายเอาซะก่อนนะ หรืออาจต้องชดใช้ด้วยการเสียบางอย่างไป ไม่ต้องกลัว ตราบใดที่ฉันยังไม่ลบมันทิ้ง เธอจะไม่มีวันลืมมันแน่ Honkai Star Rail ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ Google Play App Store และ Windows Platform